ฮัลโหล วันนี้เราจะไม่ได้มาวาดรูป วันนี้จะมาเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่า ช่องดนรี เป็นสถานีรถไฟ บี ที เอส ช่องดนรี แล้วตรงนี้ก็เป็น อ่า สกายวอล์กที่ ตอนกลางคืนสวยมาก เพราะเขาจะเปิดไฟ สวยมาก แต่ตอนนี้รูปที่เห็นที่เราหมุนไปหมุนมา คือเขาปิดไฟแล้ว แต่ว่า คือก็ ก็สวยอะ บรรยากาศคือดีมาก แล้วก็วันนี้เราได้กลับมาที่ร้านมีเดียมอีกครั้งหนึ่ง คือมันเปลี่ยนไปเยอะมากจากปีที่แล้ว เปลี่ยนไปเยอะจริงๆ คือโล่ง ตอนนี้ไม่มีคนนะคะ เพราะว่า สองทุ่ม ไม่สิ ไม่ใช่สองทุ่ม สามทุ่มกว่าแล้ว เออ เราก็เดินไปถามพี่พนักงานว่า พี่คะ ตอนนี้ร้านมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลย เปลี่ยนจนหนูตกใจ คือตอนแรกอะมันมีไอ้กลมๆที่อยู่บนชั้นสองอะ กลมๆที่มันหมุนได้อะ พี่เขาบอกว่าใช่ค่ะ ตอนนี้เขาเอาออกแล้ว เขาอยากจะให้มีแต่แบรนด์ของเขา อันเนี้ยที่เห็นอะเป็นแบรนด์ของทางมีเดียมหมดเลยนะคะ ดีมากค่ะ ไปมีเดียมทั้งที จะไม่ซื้ออะไรกลับมาก็ไม่ได้ เราเป็นคนที่แบบ เห็นเครื่องเขียนไม่ได้อะ ต้องซื้อ มีเยอะนะ แต่ก็ชอบแบบชอบซื้อ หมดไป แปดสิบ บาท เดี๋ยวให้ดูว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง นี่ข้างในเป็นดินสอสี เป็นสีนะคะ อันนี้ของแบรนด์เขาเลย มีเดียม นี่ มีเดียม กลับหัวอีก นี่ ที่บอกไปว่า เขามีแต่แบรนด์ของเขาแล้วนะคะ แบรนด์อื่นไม่มีค่ะ มีเดียมนะ ยังไม่ได้ test เลย อันนี้ก็เป็นตัวเบนสี ไม่ใช่สีนะ เป็นตัวเบน ตัวที่แบบ ถูสีให้แบบ เข้ากัน แล้วก็ทำให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน เหมือนยางลบ เหมือนยางเหลาได้นะ มีเดียม นะ มีแต่แบรนด์เขา โอเค จบการรีวิวสินค้าเท่านี้ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอไปพักผ่อนก่อน วันนี้เดินทางมาทั้งวันแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ
มีอีกหนึ่งเรื่องที่เราดีใจมาก เราได้ขึ้นรถไฟฟ้าที่มี งานศิลปะของศิลปินที่เราชอบ